สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอทุกคนเข้ามานะคะ สวัสดีเช่นเคยแล้วก็ทักทายตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ธนวันด้วยนะคะ สวัสดีตอนเย็นจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์น้องใบพลอยดาเด้อค่ะ อ๋อนี่ไงพลอยถ่ายไว้ ถ่ายที่โรงเรียนเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยองอิง FC น้องเพชรพลอยนะคะ กดไลค์ให้แล้วนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันเด้อค่ะ ปลวกแดง ระยองนะคะ เจอกันเลย กำลังเดินทางไปเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องใบพลอยดาเด้อค่ะ เมื่อคืนมีใครได้ดูไลฟ์สดไหม มีใครได้ดูคลิปหรือยังเนาะมีใครได้ดูคลิปยังเนาะจ้ะ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ทักทายตอนเย็นๆเด้อค่ะ เมื่อคืนก็สนุกสนานนะคะ อยู่ตลาดรวยทรัพย์นะคะ หายไปไหนไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ อ๋อ น้องเพชรพลอยขึ้นคอนเสิร์ตกับวงสาวน้อยวงใหญ่นะคะ เฉพาะโซนภาคกลางนะจ๊ะ เฉพาะโซนภาคกลางแล้วก็คอนเสิร์ตพี่แมนมณีวันค่ะ น้องเพชรพลอยขึ้นปกตินะคะ ถึงไหนแล้วครับอีกประมาณ28กิโลค่ะพี่จะถึงงานจ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ได้มาพักอยู่ที่รีสอร์ทนะคะรีสอร์ทของน้องเพชรพลอยเองนะคะ168รีสอร์ทพัทยา แล้วทีเนี้ยจากรีสอร์ทของน้องเพชรพลอยมางานวันเนี้ยมาปลวกแดงระยองวันเนี้ยไกลนะคะบ่ไกล ประมาณ30กว่าโลนะคะ ก็เลยได้ พา กันมานอนอยู่รีสอร์ทน้องเพชรค่ะ กดไลค์ครับแอดแจ็คเพชรพลอยสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ไมตรีด้วยนะคะ เอาแอดแจ็คส่งเสียงหน่อย
สวัสดีครับ แจ็คไมเกรนขึ้นครับ
แอดแจ็คไมเกรนขึ้นนะคะถึงไหนแล้ว สวัสดีด้วยนะคะผู้บ่าวคนแรกนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มีใครยังไม่ได้ดูคลิปกับเขาไปดูเด้อ <laughs> เนาะแอดแจ็คนะคะจัดให้ตามคำขอนะคะช่องน้องเพชรพลอย จัดให้ตามคำขอของ พ่อพ่อแม่แม่ FC อีหลาอุ๋งอิงนะคะบอกว่าอยากให้ถ่ายน้อง ตอนจบคอนเสิร์ตนะคะเพราะว่า ไม่มีใครถ่ายให้ดูเลยนะคะรอช่องเพชรพลอยช่องเดียวเลยนะคะเมื่อคืนจัดให้แล้วเขาไปดูกันได้เลยเด้อค่ะลงให้ รับชมกันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศช่วงหลังจบคอนเสิร์ตใช่ไหม ช่วงหลังจบคอนเสิร์ตนะคะที่ทุกคนอยากเห็นนะคะ จัดให้แล้วนะคะเข้าไปดูได้เลยจ้า เมื่อคืนลงทั้งหมด7คลิป <laughs> 7คลิปด้วยกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะน้องใบพลอยก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะขึ้นคอนเสิร์ต โซนภาคกลางนะคะโซนภาคกลางแล้วก็ คอนเสิร์ตพี่แมนมณีวรรณนะคะ ดูแล้วครับดูทุกคลิปเลยครับอุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณหลายๆค่ะ คนดูเป็นหมื่นนานๆถ่ายวิดีโอ นะครับยอดเยี่ยมขอบคุณหลายๆจ้า คือจะพยายามทำตามกฎระเบียบนะคะที่ว่า เขาออกกฎมาใหม่นะคะที่ว่าตอนน้อง ไลฟ์สดก็อาจตอนน้องไลฟ์สดว่ะตอนน้อง sound check ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะอาจจะไม่ได้ ถ่ายไลฟ์สดให้ ชมกันสดๆนะคะแต่ว่าก็จะพยายามถ่ายเป็นคลิปเอานะคะแต่ช่วงไหนที่ไลฟ์สดได้ ก็ไลฟ์สดให้ดูนะคะเช่นตอน เสร็จจากเต้ยลาเนาะเสร็จจากเต้ยลาแล้วก็ส่งน้องกลับบ้านนะคะก็จะไลฟ์สดให้ดู นะคะใครที่นอนดึกใครที่ยังไม่นอนก็ รอชมได้เลยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะช่องน้องเพชรพลอย แล้วก็ส่วนก่อนหน้านั้นก็จะเป็นบรรยากาศหลังเวทีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการถ่ายคลิปไว้ให้ดูกันตอนเช้านะคะ ส่วนอันไหนที่มันลงได้เลยก็จะลงให้ดูเลยนะคะ เอาง่ายๆคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ เมื่อคืนคนหลายหลายค่ะ วันนี้ได้ข่าวมาว่าน่าจะเลิกเกือบเช้านะคะ เกือบจะสอดแจ้งนะจ๊ะ ใครที่มากะเจอกันเลยเด้อค่ะ ยังไม่ได้ลงรูปเลย
เลยนี่
ตรงอย่างเดียวเลย ตรงอย่างเดียวอีก 8 กิโล เปิดเสียงไว้แล้ว เดี๋ยวเขาก็มันก็แจ้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สมบูรณ์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่หนุ่มภูลังกาชาแนลด้วย สวัสดีพี่เพชรพลอย สวัสดีน้องแพรด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเพชรพลอยนะเด้อค่ะ กลับมา on tour กรุงเทพรอบนี้นะคะ เจอกันยาวๆเลยนะคะ ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ สวัสดีครับ น้องเพชรพลอย สวัสดีค่ะ นี่แอดมินของเรามาแล้ว แอดมินมาแล้วนะคะ แล้วก็วันปิดวงนะคะ วันปิดวงก็เจอกันเด้อค่ะ ใครมา หรือว่าใครบ่ได้มากะ ร่วมส่งกำลังใจได้นะคะ ร่วมส่งกำลังใจได้เด้อค่ะ สมทบทุนมาลัยปิดวง <laughs> มาลัยปิดวงน้องเพชรพลอยบ่ได้คาดหวังค่ะว่าจิได้มากได้น้อยนะคะ แต่ว่ากะขอแค่ให้มีมาลัยน้ำใจกับเขาก็พอแล้วค่ะบ่ได้ว่าจิต้องแบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ FC แหกค่ายมาให้กำลังใจเช่นเดิม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อาร์ตด้วยนะคะ อาร์ตอภินันท์นะคะ ไปไสมาน้องพลอยบ่ได้ไปไหนค่ะ น้องพลอยส่วนใหญ่พักอยู่กรุงเทพนะคะ ก็เลยจะทัวร์คอนเสิร์ตกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเฉพาะโซนภาคกลางนะคะ เพราะว่าน้องพลอยต้องดูรีสอร์ทที่เพิ่งเปิดอยู่พัทยานะคะ ก็เลยบ่ได้ลงไปโซนภาคอีสานนะคะ แชร์เข้าบ้านฮักพี่เพชรพลอยแล้วค่ะ ขอบคุณน้องแพรด้วยนะคะ FC ลาหน่อยกดไลค์กดแชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บัวลาด้วยนะคะ คิดถึงพี่เพชรพลอยมากๆเลย ขอบคุณค่ะ คิดถึงน้องสาวเหมือนกันค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะจ้า ปังๆเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทักทายตอนเย็นๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันหน้าเวที จี้ถ่ายคลิปแล้วก็ลงให้ดูเลยนะคะ ช่วงน้อง sound check นะคะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดก็ บ่ได้เดินทางไปหน้าเวทีก็เข้ากลุ่มรอได้ เลยได้เด้อค่ะ 149 บาทนะคะ กลุ่มปิดวันปิดฤดูกาลวันปิดวงนะคะ สวัสดีพี่กระบี่เดียวดายด้วยนะคะ คิดถึงกันไหมเนาะ เขาบอกว่าคืนนี้ตีสี่ ตีสี่ค่ะคืนนี้ เมื่อคืนตีสามเมื่อคืนเลิกตีสาม ติดภารกิจไม่ได้เข้ามานานเลยใช่ไหมคะ คือกันเลยค่ะน้องพลอยกะ มีคนถามว่าหายไปไหน หายไปไหนมาบ่ได้หายไปไหนเด้อค่ะพอกลับมาเมื่อคืนกะโอ้โห FC หน้าเวทีคือแบบว่า อบอุ่นมากนะคะ ให้การต้อนรับอย่างดีเลยนะคะ เสร็จสิ้น ฝากไว้ดาเด้อค่ะ ใครที่มาเที่ยวมาพักผ่อนโซนพัทยานะคะ พัทยาหรือว่าพัทยากลางพัทยาใต้นะคะ ยังบ่มีที่พักหรือว่าบ่รู้ว่าจิไปนอนพักกันไหนนะคะกะ คิดถึง 168 รีสอร์ท พัทยานะคะ ยังไงก็
อีก 800 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
800 เมตรเบี่ยงซ้าย เดี๋ยวจะกลับรถละใกล้จะถึงแล้วค่ะ ประมาณนี้15 กิโล คืนนี้มีงานไหมคะมีค่ะอยู่ปลวกแดง ระยองจ้ะ เมื่อคืนหลับก่อนบ่ได้ดูเตยลาเลย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ใช่นี่แหละ เขาไปดูคลิปเตยลาน้องเพชรพลอยได้เลยเด้อค่ะพี่กระบี่เดียวดายนะคะ น้องพลอยลงไว้ให้แล้วบรรยากาศเตยลา แล้วก็กลับรถ ยังไงก็นั่นแหละค่ะใครที่มาโซนนี้ก็มาพัก168รีสอร์ทได้นะคะ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
โทรมาในเบอร์ที่น้องพลอยลงไว้ในเพจหรือว่า ทักมาจองในเฟซก็ได้นะคะหรือว่า search เพจ168รีสอร์ทได้เลย Google Map ก็ search ได้เลยนะคะ วันที่24พัทยาสาย3เจอกันเด้อค่ะ ดูให้แล้วครับน่ารักค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อชิดซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากบริษัท ส.เกียรติเจริญค้าของเก่าจำกัด เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกบริษัท ส.เกียรติเจริญค้าของเก่าจำกัด ทางด้านซ้าย
เลี้ยวซ้าย วัดพันเสด็จใน
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
ใกล้จิถึงแล้วอีก14กิโล ว้ายแสงหมดแล้ว ค่ำแล้วนะคะวันนี้ มันไกลค่ะก็เลยออกมาค่ำนิดนึงนะคะ ประมาณ ทุ่ม ทุ่มครึ่งทุ่มหนึ่งประมาณเนี่ยค่ะ อะ กะจิเริ่มการแสดงนะคะเริ่มทำการแสดง ก็จะเป็นน้องๆสาวน้อยทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นลำเลื่อนแล้วก็ค่อยเข้าโชว์ คิดว่าอีหล่าน่าจะถึง งานแล้วนะคะก็น่าจะรอ sound check แล้วนะคะตอนนี้ อ้าวคือหาวคักแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ทักทายตอนเย็นเด้อค่ะ บ่มีหม้องจอดรถติ โอเคค่ะแสงมันก็หมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรา ไปรอชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะคะเดี๋ยวน้องใบพลอยจะ ลงคลิปให้ดูกันนะคะแล้วก็ใครที่นอนดึกอะ รอชมบรรยากาศตอนอีหลาน้อยเตยลาเสร็จแล้วก็ส่งอีหลากลับบ้านเด้อค่ะจะไลฟ์สดหลังจากเตยลานะคะ โอเคเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะคะแล้วก็น้องเพชรพลอยก็จะทักทายเรื่อยๆแล้วกันนะคะยังไงก็ฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้าเด้อค่ะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันบรรยากาศด้านหน้างานปลวกแดงระยองคืนนี้ค่ะ